สวัสดีครับ มาว่ากันเรื่องไฟฟ้าต่อเนาะไฟฟ้าเมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงแรงคูลอมเนาะ แรงคูลอมคือ KQ1 Q2 เป็นแรงระหว่างประจุ ส่วน R กำลังสองถ้าเป็นเวกเตอร์ดูดผลักก็ไปตามทิศทางของรัศมีนะครับ KQF อย่างนี้ คราวนี้สมมุติว่าเรามีประจุบวก Q สักอันหนึ่ง บวก Q นะสักอันหนึ่งแล้วคราวนี้เราวางประจุบวก Q0 ที่เรียกว่าประจุทดสอบ ประจุทดสอบ ลงไปประจุทดสอบนี้ให้มีขนาดเท่ากับ1คูลอมเนี่ยไปคูณใครบวกใครเข้าไปคูณใครหารใครเข้าก็จะได้มีปริมาณเท่าเดิมเกิดอะไรขึ้นกับประจุนี้ครับ อันนี้บวกใช่ไหมประจุบวกต้องถูกผลักถูกไหม ถ้าเอาประจุทดสอบวางตรงนี้ถูกผลักไหมครับถูกผลักวางตรงนี้ถูกผลักวางตรงนี้ถูกผลักวางตรงนี้ถูกผลักเพราะถ้าวางถี่มากๆก็จะเป็นเส้นครับ ไอ้เส้นพวกนี้แหละครับวางตรงไหนมันจะพุ่งออก พุ่งออก เขาเรียกว่าเส้นแรงไฟฟ้านะครับ พุ่งตั้งฉากกับผิวนี่แหละพุ่งออกพุ่งออก เส้นแรงตัวนี้ก็เส้นแรงไฟฟ้าในทางเดียวกันครับคล้ายกันถ้าเป็นลบล่ะครับ ถ้าเอาประจุทดสอบไปวาง มันก็ยังไงฮะดึงเข้า ดึงเข้าดึงเข้า หรือ ถ้าเป็นลบก็จะเป็นประจุทดที่พุ่งเข้าจริงๆต้องวาดให้สวยกว่านี้ วาดเร็วไปนะครับ ให้ทุกเส้นตั้งฉาก นะครับ พุ่งเข้าพุ่งเข้าไปยังประจุลบพุ่งออกจากประจุบวกนะครับ พุ่งเข้าประจุลบฮะอันนี้คือ เส้น แรงไฟฟ้า บริเวณไหนที่มีเส้นแรงไฟฟ้า เขาเรียกว่ามันมีสนามครับ คราวนี้ยกตัวอย่าง ถ้าเกิดอาจารย์ไม่เอาประจุ Q0 แหละเอาอาจารย์เอาประจุ Q ไปวาง แล้วก็ให้นี่เป็น Q นะสมมตินะเอาประจุ Q ไปวาง อันนี้เป็นลบ Q อันนี้เป็น Q มันจะเกิดอะไรขึ้นกับประจุ Q ตัวนี้ครับ อันนี้ก็จะ ดึง ถ้าเป็นบวกนะอันนี้ก็จะผลัก บริเวณผลักแล้วเคลื่อนที่ถูกไหม บริเวณที่มีแรงออกกระทำกับประจุถ้าเราเอาประจุทดสอบไปวางในตรงนี้เขาเรียกว่าสนามไฟฟ้าเนี่ยนิยามได้โดยครับ นิยามโดย F ต่อ Q โอเคนะครับประจุเอาไปวางปั๊บเนี่ยคือสนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นบริเวณไหนที่มี F เอาประจุไปวางมันจะเกิดสนามไฟฟ้าเท่ากับค่านี้นะครับ อีก concept หนึ่งนะครับถ้าเกิดว่ามีประจุ Q อยู่ Q นะครับอันนี้มีประจุนี้เนาะแล้วคราวนี้เราขยับประจุทดสอบหรือประจุ Q0 เนี่ยมาจากตำแหน่งอนันต์เลย ดึงเข้ามาเลยครับ มายังตำแหน่งนั้นมายังตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งนี้สมมตินะ งานที่ใช้ในการขยับงานนะงานที่ใช้ในการออกแรงขยับมาถึงตรงนี้ เรา งานต่อประจุนะ งานที่ใช้ในการ ขยับประจุใดประจุหนึ่งมาเนี่ยเรานิยามเป็น งานต่อประจุเนี่ยเรานิยามเป็นศักย์ไฟฟ้าครับเนาะ โอเคนะเป็นปริมาณฟิสิกส์ที่เพิ่มขึ้นมาเร็วหน่อยนะครับเป็นปริมาณฟิสิกส์ที่เพิ่มขึ้นมาเร็วหน่อย กรณีที่สำคัญก็คือ แผ่นโลหะคู่ขนานครับ แผ่นโลหะคู่ขนาน สมมติว่าอันนี้เป็นประจุบวกอันนี้เป็นประจุลบ นะ แล้วฝั่งนี้มีประจุบวกกับประจุลบอันนี้มีศักย์อันหนึ่งแล้วก็นี่มีศักย์อันหนึ่ง นะครับอันนี้ศักย์หนึ่งอันนี้ศักย์สอง ศักย์ตรงนี้เขาเรียกว่าความต่างศักย์ถ้าศักย์กันนะ delta V นะ delta V คือ V 2ลบ V 1เท่ากับนี้ตรงนี้สนามไฟฟ้าพุ่งไปทางไหนครับพุ่งจากลบไปบวกนะ ถ้าประจุสม่ำเสมอสนามไฟฟ้าก็จะสม่ำเสมอด้วย นะครับสนามไฟฟ้าก็จะสม่ำเสมอด้วยนะครับ แล้วคราวนี้ถ้าเราวางประจุ Q ลงไปปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับมันก็จะถูกออกแรงเพราะมันมีสนาม E อยู่ใช่ไหม มีแรง F อยู่ เพราะลองดูนะครับความต่างศักย์อันนี้ V เท่ากับ E ก็คือสนามนี้คูณกับระยะห่างครับ d dog d อันนี้มายังไงอันนี้มายังไง ลองดูนี่ครับ มายังไงไม่ใช่จำมาอย่างเดียวไม่ใช่อันนี้ถ้าเราบอกมีประจุทดสอบไปวางใช่ไหมอันนี้ก็ KQ Q0 ส่วน R กำลังสองถูกไหม เพราะถ้าย้าย F นะครับ F เท่ากับ KQ ส่วน R กำลังสองถ้าย้าย Q0 มาฝั่งนี้ ก็เป็น F ส่วน Q0 เท่ากับ KQ ส่วน R กำลังสองถ้าเป็นประจุทดสอบแสดงว่า E เนี่ย อันนี้เท่ากับ E ครับ นะ E เท่ากับ KQ ส่วน R กำลังสอง ก็คือ F ต่อ Q0 นั่นเองนะครับ F ต่อ Q0 นั่นเอง อันนี้ก็คล้ายกันครับถ้าอันนี้ V อันนี้ W ดูนะ ถ้า อันนี้ V เขานิยามเป็นงานต่อประจุ งานคืออะไรครับ F s F s ใช่ไหม อันนี้ต่อ Q งานก็คือแรงคืออะไรคือ K Q Q R K Q Q ส่วน R กำลังสองใช่ไหมในที่นี้ก็คือ D กำลังสอง การกระจัดก็คือ D dog ถูกไหม การกระจัดก็คือ D dog D ตัด D อันนี้คืออะไร KQ KQ Q ตัด Q ตัวหนึ่งใช่ไหม Q 0ตัดกัน KQ ส่วน D KQ ส่วน D ที่ถ้าเป็น R V ก็คือ KQ ส่วน R เนี่ยอีกสูตรหนึ่งนะครับ เนาะ V คือ KQ ส่วน R เพราะฉะนั้น ถ้าอันนี้ KQ ส่วน D KQ ส่วน D KQ ส่วน D กำลัง 2D ก็คืออะไรครับอันนี้ก็คือ E ถูกไหมเพราะฉะนั้น V เท่ากับ ED จึงโอเคนะครับมีที่มาที่ไปนะครับ โดยสรุปก็คือ F คือแรงคูลอมนะ F คือแรงคูลอม อันนี้ครับ F คือแรงคูลอม นี่หาจากสูตรนี้ครับ สนาม จากสูตรนี้นิยามนะครับ หรือสูตรนี้ถ้าเป็นประจุนะครับ ใช่ไหมครับแล้ว V คือศักย์ไฟฟ้าก็คือนิยามเป็นตัวนี้ นะครับแล้วก็ถ้าเป็นแผ่นโลหะคู่ขนานนิยมใช้ตัวนี้นะครับ V เท่ากับ ED หรือถ้าเป็นประจุนะครับศักย์จากประจุ ก็จะเป็น KQ ส่วน R นะครับ หมายความว่า ถ้ามีประจุ Q อยู่จุดนี้มีศักย์ไฟฟ้าเท่าไหร่ห่างจากตัวนี้ถ้าตรงนี้เทียบกับกราวนะครับ อันนี้ V โอเคหาจากสูตรนี้นะครับ โอเค รู้แรงรู้สนามรู้ศักย์แล้วครับต่อไปก็เราต้องพูดถึงไฟฟ้ากระแสเดี๋ยวมาดูในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับ